ากรู้มากเฮียไปสรรหาคำมาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นนะ
เอาจริงมันก็ใช้เวลาคิดอยู่นะหนู
<laughs>
กว่าจะมีแต่ละคำขึ้นมาแล้วก็เอาไปแปะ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 อย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่า
เสิร์ช
จริงๆเอามาจากใครรู้ไหมนี่
จากใครครับ
หืม
คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน
ใน
<laughs>
ที่เคยแบบอวย
อ๋อก็คือเก็บเกี่ยวแต่ละคำมารวมกัน
จริงๆครับใช่เก็บเกี่ยวแต่ละออกก็พิมพ์ไปอะไรเงี้ยแต่ผมชอบมากไข่มุกแห่งเอเชีย
เอ้ยที่สุด
โอ้โห มันเป็นไงครับมันต้องดำนม
โอ้ มันไข่มุก แห่งเอเชียเป็นยังไงครับลองอธิบายเป็น
มันไม่ต้องดำหนูมันเหมือนมี เราดำน้ำแบบว่า ทุก
เอออะไรล่ะครับเออ
เราดำน้ำมาแล้วก็เจอมุกอันเดียวที่มันรู้สึกว่าพีช
เอ้ย
เป็นชิ้นเดียวเราก็ได้ชื่อมาว่าไข่มุกแห่งเอเชีย
อ๋อคือมันต้องอยู่ใน
หลุมที่เมื่อกี้คุณตกไปอะครับ
อ๋ออ๋ออยู่ในนี้เหรอครับ
<laughs> อยู่ในหลุมที่เมื่อกี้คุณตกไปแต่เขาแบบไปหาเจอ
อ๋อก็เลยเป็นไข่มุกแห่งเอเชีย
ไข่มุกแห่งเอเชีย
มันดูยิ่งใหญ่เนาะครับ
ใช่ มันมีแค่หนึ่งเดียวนี่
มันดูแบบว่า